จังหวะนี้นะครับบอลส่งไปให้ทิวครับทิวส่งมาให้โซ โดนฮอนตัดมาได้ฮอนหลุดเดียวขึ้นมาแล้ว บอลขึ้นมาที่โน่ครับ จะมีปั้นทำยังไง ปั้นกระชากหลบมาครับ เดี๋ยวนี้ปั้นโดนฮอนตัดไปได้ครับปั้นเลี้ยงหลบมาอุ้ยปั้นลื่นครับจังหวะนี้เอ้าชิบหายถ่ายแรงกูเนี่ย บัมบอลออกมาได้ครับ ติดบอลที่โซ จังหวะนี้นะครับ เข้าบอลกันแล้ว เดี๋ยวปั้นเปิดโด่งมาบอลหลุดเดียวขึ้นมาที่แชมป์นะครับ อันนี้แชมป์ แชมป์ส่งไม้เซนติด เซนจ่ายตรงมาให้เชนนะครับจะติดฮอนไว้อุ้ย มีการดันเกิดขึ้น ส่งไปส่งกันมา โดนอ้ำตัดไว้ได้ อ้ำส่งกันมาให้แชมป์ แต่มันจะออกเขตนะครับ อันนี้เชนทุ่มบอลนะครับ เชนทุ่มบอลแล้วเซนได้บอลอย่างนี้เซนทำยังไง เซนเลี้ยงไปเลี้ยงมาส่งมาครับหลุดมาครับถึงแชมป์ แชมป์จับบอลไว้ได้ โดนฮอนสกัด ตาจิ๋วสกัดไปได้นะครับ ฮอนทุ่มมา โดนสกัดไว้เชนได้บอล โดนโซสกัด โดนนี้อ้ำทำยังไง เชนยังสกัดบอลไว้ได้ เฮ้ย เจ้านี้ก้าวด้วยบอลมา ติดแชมป์ก้าวกระแทกบอลขึ้นมาเจ้านี้ก้าววิ่งหลุดเดียวขึ้นมาแล้ว ออกแล้วครับ เดี๋ยวนี้ออกเขตแล้วนะครับ ให้ประตูเปิดนะครับ นี่ฮอนเปิดโด่งมาครับ ปู ตกมาที่ต้าตกมาที่โน่นะครับ โน่จ่ายมายังติดต้าอยู่นะครับ ตอนนี้เลี้ยงไปเลี้ยงกันมา โดนอ้ำสกัดไว้ได้นะครับ บอลหลุดไปแล้ว แถวนี้ฮอนยิง ไม่เข้าครับพลาดมากเลยเสียดายมากครับลูกนี้ อีกนิดเดียว แถวนี้เปิดที่หน้าประตูนะครับ ปั้นได้เปิดโด่งมา บอลลอยมาแล้วครับ ถึงเชนหรือเปล่าไม่ได้บอลอยู่กับเชนเชนทำยังไงเชนหลอกมาเชนหลุดมาแล้วจังหวะนี้ เชนยิงหรือเปล่าเชนล็อกลบ เชนล็อกลบ เชนคืนไหม เชนส่งคืนมานะครับ ตอนนี้บอลหลุดมาที่ปั้นปั้นเปิดไปแล้ว ตอนนี้บอลหลุดมาที่ต้านะครับโดนฮอนสกัดไว้ได้ เฮ้ย ตอนนี้บอลอยู่ที่ต้าครับต้าล็อกลบมา เฮ้ยโดนประตูสกัดไว้ได้นะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ต้าเอ้ยบอลอยู่ที่โน่ครับโน่หลุดมายังโดนเซนสกัดไว้ได้ คืนมาที่ฮอนนะครับ มันจะติดครับ ทำได้บอล ทำจ่ายมาแล้ว โน่ส่งไปอ้ำครับ เข้ามาครับไม่เข้าครับ ดูลูกเปิดมุมกันนะครับ เปิดไปแล้วครับ บอลอยู่ที่ฮอน ตรงนี้ฮอนทำยังไงฮอนยิงครับ ยังไม่เข้าครับ โดนสกัดไว้ได้ครับยังไม่เข้าครับ มาดูลูกเปิดมุมกันนะครับ โซส่งมาที่ฮอน วันนี้ฮอนยังทำยังไงฮอนจะคืนไหม ออกเขตไปแล้วครับทุ่มแล้วครับฮอนทุ่มแล้ว ตอนนี้บอลอยู่ที่โซนะครับ โซอัดปั้นไปที บอลเก้าสกัดไว้ได้ครับโกงเซฟไว้ได้ ตอนนี้โกส่งมาให้กับปั้นนะครับ ปั้นแรงขึ้นมา ส่งบอลไปให้ต้านะครับแต่ว่าเบรกไว้ไม่อยู่นะครับเบรกไม่อยู่นะครับดอกนี้ เบรกไม่อยู่โหแดดแรงมากครับ โอ้ยตกใจ อะไรครับเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ลูกเปิดมุมนะครับ อ้ำ อ้ำ ตอนนี้บอลเปิดมา ประตูเซฟไว้ได้เอ้ยอะไรอะไรครับเกิดเหตุการณ์อะไรครับ ตอนนี้ประตูโยนมาครับ บอลอยู่ที่ฮอนฮอนกระชากหลบขึ้นมาคนเดียวฮอนส่งบอลไปข้างหน้านะครับ เหมือนจะติดต้าหรือเปล่า ตอนนี้บอลหลุดมาที่โซอยู่คนเดียวครับโซทำยังไงโซยิงไปแล้ว go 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 หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ ตรงนี้บอลเปิดแล้วครับ ปั้นจ่ายมาที่เชน หรือเชนทำไงเชนส่งมาให้ปั้น ปั้นส่งติดแล้วส่งคืนได้อีกรอบเชนทำไมครับเชนล็อกหลบมา มันจะติดอ้ำนะครับ เชเซนสกัดไว้ได้ กาวส่งมาให้เซเชน เชนส่งคืนมาให้กับปั้นนะครับอย่างนี้ปั้นทำยังไง เฮ้ยโดยโซสกัดไว้ได้ครับโซส่งคืนมาให้กับฮอน ฮอนเปิดมา เฮ้ยติดเก้านะครับ ตอนนี้ตาวิ่งขึ้นมาตาล็อกหลบมาหนึ่ง ล็อกหลบสองโอ้ double touch สวยมากครับดอกนี้
เกลียดวิ่งแล้ว อยากเลิกเล่น
เอา
เลิกเล่นได้ไหม
ออกเขตไปแล้วครับมาดูลูกเปิดมุมกันนะครับ ตาส่งมาให้กับเซนเซนส่งให้เชน เชนล็อกหลบมา เชนยิงครับโอ้โหดอกนี้นะครับออกกรอบเขตโทษไปแล้ว ไม่โดนประตูครับแต่โดนรถคุณครู <laughs> ประตูเปิดมาให้กับฮอน จังหวะนี้ฮอนได้บอลนะครับ ฮอนวิ่งรถเดียวขึ้นไปฮอนเปิดโด่งมาครับจังหวะนี้โดนอ้ำ โซทำไมครับ โดนเชนสกัดไปได้ แชมป์ส่งให้กับอ้ำอ้ำล็อกหลบมาอ้ำส่งให้กับโน่เอ้ย คิวนี่หว่า การทำอะไร จังหวะนี้หลุดมาครับโซยิงไปฮอนยิงไปโอ้โหดอกนี้ลูกโด่งนะครับเลยคานแล้วครับ เลยคานนี่ครับนี่สลอ มาดูลูกเปิดมุมกันนะครับ อ้ำเปิดมา
นิวยอร์กอ่ะนิวยอร์ก
วันนี้บอลอยู่ที่โซนะครับ วันนี้เชนได้บอล เชนทำยังไง เชนส่งมาให้กับต้านะครับ โดนอ้ำสกัดได้หรือเปล่า อยู่นี่อยู่นี่ แถวนี้ต้าส่งมาให้กับเชนนะครับ เชนล็อกหลบมา หลบไม่พ้นครับ ยังเก็บได้อยู่นะครับ ปึ๊บต้าแฉบหลบมา กระชากหลบมานะครับ ตาส่งคืนไปติดฮอนนะครับเอ้ย โดนเซนสกัดไปได้เซนยิงครับจังหวะนี้โอ้โหลูกนี้นิดเดียวนะครับเข้าแล้ว นิดเดียวครับนิดเดียว เล่นกี่นาทีครับครู
ยาว
วันนี้เซนเปิดมาครับ ติดโน่ออกเขตไปแล้วครับ อะไร นี่ครับคนหล่อ แถวนี้เชนทุ่มนะครับ เชนทุ่มไปให้กับปั้นนะครับ ตาได้บอล ตาล็อกหลบมาครับ
มึงไปว่ายน้ำมาไม่สบาย
ประตูเซฟไว้ได้นะครับ ประตูโยนมาแล้ว ปั้นเขี่ยมา
วิชาผมยังไม่สอบ ยังไม่สอบ
กาเปิดโด่งมาครับ ติดฮอน ฮอนเปิดโด่งคืนครับโอ้เล่นโด่งโด่งไปโด่งมา
บอกให้พูดเป็นภาษาอีสาน
โอเคแล้ว กัปตันทีม ฝั่งขวานะครับ
มีอะไรจะบอกไหม
กัปตันครับกัปตันมีอะไรบอกไหมครับคำบรรยายจะพูดแล้วนะครับ มาดูประตูเปิดกันนะครับ ตอนนี้ลูกเปิดมุมนะครับ ฮอนได้บอลฮอนกระดกข้ามหัวมายังไม่เข้านะครับไม่ตรงกรอบ จังหวะนี้ประตูเปิดครับประตูโยนไกลมา วิ่งกันแล้ว จังหวะนี้ครับโดนอ้ำสกัด ปั้นสกัดไว้ได้ ยังติดประตูอยู่นะครับ ประตูตรงไม้ให้ฮอน ฮอนเปิดโด่งมาครับ แต่ยังติด ฝั่งซ้ายไว้ได้นะครับ จังหวะนี้ก้าวได้บอลนะครับก้าวส่งให้กับเชนเชนสลับไปให้ตัง จังหวะนี้ตังวิ่งนะครับ แย่งไปแย่งมา อันนี้เชนสกัดมาได้เชนพุ่งแทงมานะครับ เฮ้ยมีคนล้มนะครับจังหวะนี้ ตอนนี้บอลอยู่ที่ บอลส่งมาให้กับต้าครับ ต้าโดนฮอนสกัดไว้ได้ครับ แล้วก็ออกแล้ว นะครับ ประตูเปิดครับ ประตูส่งให้กับฮอน ฮอนเปิดโด่งมา ถึงอ้ำแล้วครับอ้ำทำยังไง อ้ำดับเบิลทัชหลบมาครับ อ่าครับแฮนนะครับเกิดการแฮนเกิดขึ้นนะครับ อ้าว เสิร์ฟแฮนด์ปลอมครับเมื่อกี้แฮนด์ปลอมนะครับโดนหลอก เฮ้ย ปันพุ่งขึ้นมาข้างหน้าครับ ปันส่งไปติดฮอน จังหวะนี้เซนทำยังไงเซนส่งมาครับ เชนได้บอล เชนหลบมาหนึ่งที จังหวะนี้ปั้นได้บอลปั้นยิงไป go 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 จังหวะนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ เสมอนะครับจังหวะนี้ เอ้า จบยังไงแน่เนี่ย ใครบอกเข้าครับ สมการงงนะครับเนี่ยปรับฟาวนะปรับฟาวนะ ปรับแพ้นะอย่างนี้ โอเคไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับ แชมป์ได้ทุ่มนะครับแชมป์ทุ่มไปหาโน่ครับ โน่เปิดโด่งมาบอลอยู่ที่ฮอน ฮอนพยายามกระโดดข้ามหัวแต่ข้ามไม่พ้นครับติดเก้า เก้าส่งคืนให้ครับ ปั้นนะครับแต่ติดจังหวะนี้เชนหลุดได้ครับเชนหลุดได้บอลมาเชนวิ่งมาเชนส่งมาครับ แต่เหมือนปั้นจะวิ่งตามนะครับหมดแรงนะจังหวะนี้ฮอนได้บอลนะครับ ฮอนส่งให้โน่ จังหวะนี้ เอาส่งคืนไปกับฮอนฮอนเปิดโด่งมา หลุดมาถึงโซครับ โซทำยังไง โซยิงไปติดประตูครับติดเซฟ แชมป์ยิงหรือเปล่าแชมป์ยิงไปแล้วยังไม่เข้าครับติดเก้า เก้าสกัดออกมาได้ครับ ทำได้บอลเดี๋ยวนี้อ้ำเลี้ยงไปใกล้ประตูส่งคืนให้กับฮอนฮอนจ่ายมา เอากรอบเขตโทษไปแล้วครับ มาดูลูกเปิดมุมกันครับ วันนี้ฮอนเปิดมา ฮอนมาถึงเก้าครับจะจับไว้ไม่อยู่แล้วออกเขตไปแล้วครับ เก้าส่งมาให้เชนครับจังหวะนี้ อ้าว ยังไงครับเนี่ย จังหวะนี้ป้านจนไม่กับเชน เชนในบอลเชนล็อกหลบมาหนึ่งคน บอลสกัดออกมาได้ แต่ยังติดฮอนนะครับ ยังโดนฮอนสกัดไว้ได้นะครับ ฮอนส่งมาให้กับ อ้ำครับแต่โซจับไว้ไม่อยู่ ก้าวดึงหลบมาเดี๋ยวนี้ก้าวไปเลี้ยงมาครับ ก้าวลื่นล้มครับล้มคู่ครับดอกนี้ เดี๋ยวนี้ครับแชมป์ส่งมาให้กับฮอนครับฮอนยิงไป ยิงไป ยิงไปติดประตู go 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 กี่ประตูเนี่ยสองศูนย์หรือสองหนึ่ง เดี๋ยวนี้สองศูนย์นะครับ
อะไร
สองศูนย์ เอ้ย เล่นงานไวครับ เกมไว
เอา
go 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 เกมไวครับงานพีคครับดอกนี้ พลิกไปพลิกมา สองหนึ่งเลยครับ
เจน
อ้าวเข้าประตูไปแล้วครับอีกหนึ่งประตู กลายเป็นสามหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเรื่องเลยฝั่งนี้ เดี๋ยวนี้ฮอนได้บอล โนส่งขึ้นมาติดเก้าครับเก้าทำยังไง ยังติดฮอนอยู่นะครับอ้ำได้บอลจังหวะนี้อ้ำล็อกหลบมา คืนให้กับโน่โน่ยิงไป เข้าหน้าต่างครับเข้าหน้าต่าง จังหวะนี้ประตูเปิด ประตูเปิดไปแล้วให้กับเชน แชมป์จับบอลไว้ไม่อยู่แชมป์ส่งไปให้กับฮอนนะครับฮอนส่งมาให้โน่ จังหวะนี้โน่ส่งไป ติดประตูนะครับ มาดูลูกเปิดมุมกันนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ปั้นนะครับ เหมือนจะหมดแรงหมดแล้วนะครับนักกีฬาของเรา วิ่งมาแล้วครับ วันนี้ปั้นได้บอลปั้นส่งไป ปั้นยิงไปครับยังติดประตูนะครับ
อีกหนึ่งนาที
ช่วงนี้บอลหลุดมา โบ๊ททำยังไงครับจังหวะนี้ โบ๊ทเลี้ยงไปข้างหน้า โบ๊ทยิงหรือเปล่าติดเสาโอ้ยโอ้โหเกือบเข้าแล้วนะครับ เกือบครับเกือบครับไม่ใช่ลูกฉลับ อีกนิดเดียว เอ๊ะมุมเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ปั้นได้บอล ปั้นหลุดขึ้นมา ปั้นออกขวาปั้นยิง ยังไม่ตรงกรอบเขตโทษนะครับอือหือ แต่วันนี้ฮอนได้บอลนะครับฮอนเลี้ยงมาข้างหน้าฮอนจ่ายไปให้ กับแชมป์นะครับแชมป์จับไว้ไม่อยู่ ติดประตูนะครับดูเซฟไว้ได้ จังหวะนี้ประตูหลุดขึ้นมา power play หรือเปล่า ส่งมากับโบ๊ทนะครับ โบ๊ทได้บอลคืนให้กับปั้นปั้นส่งขึ้นมา ล็อกหลบมาหนึ่งที่ ปั้นยังดึงกลับไว้ได้ ยังคึงอยู่ นี่ปั้นส่งมาให้กับเซนนะครับเซนปล่อยให้เชน เชนได้บอลเชนดับเบิลทัชหนึ่งทีออกซ้าย อ่า ตอนนี้ปั้นได้บอลนะครับปั้นยิงติดฮอนนะครับ บอลยิงซ้ำโอ้โหเลยคานะครับดอกนี้โอ้โหเฉียดไปนิดเดียว
อ้าวเลิกหมดเวลา
หมดครึ่งแรกนะครับปิดปิดปิด